ข้อมูลอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ระบุว่าโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของจีนคงรักษาการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ข้อมูลณสิ้นเดือนตุลาคมทั่วประเทศจีนมีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ารวม 18,640,000 หัวจ่าย เพิ่มขึ้น 54% จากปีก่อน ข้อมูลจากสำนักงานบริหารพลังงานแห่งชาติระบุว่าสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าสาธารณะของจีนมีประมาณ 4,530,000 หัวจ่าย เพิ่มขึ้น 39.5% จากปีก่อน ส่วนสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเอกชนมีการขยายตัวเร็วขึ้น เพิ่มขึ้น 59.4% จากปีก่อน คิดเป็นเกือบ 14,110,000 หัวจ่าย การเติบโตอย่างแข็งแกร่งของโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จไฟนี้ สอดคล้องกับการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของตลาดรถยนต์พลังงานใหม่ของจีน แผนงานของรัฐบาลที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมระบุว่า ภายในสิ้นปี 2027 จีนวางแผนที่จะสร้างเครือข่ายสถานีชาร์จทั่วประเทศให้ถึง 28 ล้านหัวจ่าย และมีกำลังชาร์จสาธารณะมากกว่า 300 ล้านกิโลวัตต์ เพียงพอต่อความต้องการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 80 ล้านคัน